สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม สวนยางพารานะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลหนองบอน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เนี่ยครับสภาพแวดล้อมด้านหน้าธารานี่นะครับ สวนยางพารา ยังไม่มีการเปิดหน้ายางนะครับตรงนี้ เนื้อที่รวมนะครับยี่สิบสามไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา นี่เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้ามานะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงชนบทนะครับ ประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ด้านในแปลงนะครับมีบ่อ ขนาดประมาณสองงานน่าจะได้นะครับตรงนี้ หนึ่งลูก ช่วงนี้ฝนก็ยังไม่ลงนะครับทำให้น้ำยังไม่เต็มบ่อนะฮะก็มีบ้างนะครับ ที่เรามองเห็นตรงนี้ ไว้เลี้ยงปลานะครับ ไว้ใช้ประโยชน์นะฮะรดน้ำต้นไม้ นะครับมีต้นประดู่นะครับนี่ เดี๋ยวธราพา ทุกท่านเดินชมสภาพแวดล้อมให้รอบๆบริเวณนะครับแปลงนี้ธราจะพาเดินข้ามฝั่งคลอง อีกด้านหนึ่งไปชม สภาพแวดล้อมอีกหนึ่งแปลงนะครับซึ่ง เจ้าของนั้นต้องการขาย ยกนะครับ ซึ่งสองโฉนดนี้รวมกันนะครับยี่สิบสามไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา นะครับ แปลงนี้อาจจะใช้เวลา พาเดินชมนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ นะครับต้นยางนะครับสวยงามต้นใหญ่มากนะครับ เนี่ยพร้อมให้ท่านมา กรีดได้เลยนะครับแปลงนี้ โฉนดนะครับคุดแดงนสสี่จทั้งสองแปลงเลยนะครับ เนี่ยครับแนวเขตนะครับ หลักหมุด นะครับแนวเขตนะฮะ ตัดมาด้าน ฝั่งนี้นะฮะ ทิวยูคา ฝั่งซ้ายมือทั้งแถบนะครับ ตรงนี้จะมีคลองนะครับมีคลอง นะ ตรงนี้เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับระบุใน โฉนดนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามนั้นนะครับ ทางเจ้าของที่ปลูกยูคา นะครับไว้ นะเดี๋ยวธาราพาเดินไปชมนะครับ นี่ต้นยางต้นใหญ่ต้นงามมากนะครับ นี่ติดคลองนะครับ เนี่ยฝั่งที่ธารายืนอยู่ตรงนี้โฉนดหนึ่งแปลงนะฮะเนื้อที่แปดไร่หนึ่งงานเก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ ส่วนอีกแปลงนะครับต้องข้ามคลองตรงนี้ไป นะตรงนั้นจะสิบสี่ไร่สามงานแปดสิบสองตารางวา นะครับขายรวมกันนะครับ สำหรับ พี่น้องหรือว่าครอบครัว นะครับที่ต้องการซื้อแบ่งก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถลอกคลอง นะครับตรงหญ้าเขียวๆตรงนี้นะฮะมันจะเป็นน้ำ น้ำน้ำซับอยู่นะฮะถ้าเราลอกคลองเนี่ยนะครับก็จะได้น้ำ นะครับที่ สามารถเก็บไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้นะครับ เราก็ทำสะพานข้ามฝั่งไปหากันระหว่างสองแปลงนี้ก็ยังได้นะครับ พอดี เจ้าของที่นะครับมาไถไว้ <laughs> มีทางเดินพอดีนะครับเดี๋ยวธาราพาข้ามไปดู แปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตำบลหนองบอนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ พื้นที่จังหวัดสระแก้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เขื่อนปางอุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับผีเสื้อ นะครับมาถ่ายรูปมาชมผีเสื้อ และก็ ตลาดโรงเกลือนะครับ ด่านอรัญญประเทศ ไก่ป่านะครับบิน ถ้าสถานการณ์ปกตินั้น นะครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับข้ามฝั่ง นะครับไปเที่ยว ประเทศกัมพูชานะครับ เยอะมากนะครับทั้งรถตู้รถบัส นะ ไปเที่ยวกันเยอะทีเดียว เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับเนี่ย นี่ นะครับป่ายูคานี่ก็ใช่ของเรานะฮะ ในแปลงเลยแหละนะครับ นี่เป็นคลองนะครับตรงเนี้ย เนี่ยครับ แปลงนี้นะครับซื้อไว้เนี่ยนะครับมี ผลประโยชน์ผลผลิตนะครับสามารถเก็บ กรีดยางขายได้นะครับสามารถตัดยูคาขายได้ แปลงนี้ นะครับมี เงินคืนทุนได้บ้างนะครับ ไก่ป่าเยอะมากนะครับ นี่ นะครับอีกหนึ่งแปลง นะครับแนวเขตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ยูคามาที่สวนยางฝั่งนี้ นะครับ เป็นแนวเขตอีกหนึ่งแปลง เนี่ยครับคลองสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะครับยังไม่มีการลอกคลองนะ เราจะเห็นว่ามีน้ำ น้ำที่ซับอยู่ตรงนี้นะครับ มีแผน แผนงานของ อบต.นะครับทำการลอกคลองให้ฟรีได้นะฮะ ในอนาคต หรือว่าเรา ต้องการทำเองก็ จ้างแมคโฮนะฮะ ได้เช่นกัน เนี่ยยูคาทั้งแถบของเรานะครับ ริมคลองฝั่งนู้น แล้วก็มาบรรจบกับ อีกหนึ่งแปลงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดหน้ายางเช่นกัน นะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันนะครับยี่สิบสามไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อไร่ ถ้าท่านชอบนะครับลองแวะมาชมแล้วก็เจรจาต่อรองได้โดยตรงเลยนะครับ นี่ คลองบริเวณที่ท้ายแปลงที่มันชนกันเนี่ยนะครับมันคดเคี้ยวเลี้ยวงอไปนะฮะตามธรรมชาติ นะฮะ ตามรูปโฉนดนะครับ แต่มันก็ประกบกันสวยงามนะครับทั้งสองแปลงตรงนี้ นี่ แปลงนี้ก็ปลูกเต็มแปลงนะฮะยางพารา นะครับ เนี่ยธาราให้ชมสภาพแวดล้อมเพียง บริเวณที่ธารายืนอยู่ตรงนี้นะฮะไม่เดินเข้าไปนะฮะ สภาพแวดล้อมก็ใกล้เคียงกันนะครับเป็นสวนยางพาราทั้งแนวทั้งแถบ นะครับภายในแปลงก็จะมีต้นไม้ใหญ่ สี่ห้า ต้นนะฮะเป็นพวก ต้นกระบกต้นประดู่นะครับ นี่แนวเขต เสาตรงนี้ แบ่งแบ่งแนวเขตกับคลองนะครับ นี่เขตของเรานะครับมาถึงนี่ นะครับ นี่ต้นยางนา นะ เรามีต้นยางนาแบ่งแนวเขตนะครับ ฝั่งซ้ายทั้งแถบ ด้านนี้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะนี่แนวเขตครับ แล้วก็ตัดไปตรงนี้ และก็โค้งไป นี่ตาม เนี่ยครับตามต้นยูคาเนี่ยครับฝั่งนี้เลย คลองนี่มีน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราลอกคลองแบบ ให้ดีๆหน่อยนะฮะมีน้ำมีธรรมชาตินะครับดูนกกระจอกนกกระจาบมาทำรัง นะครับมีไก่ป่า กระรอกกระแตนะครับ ตัวธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับแปลงนี้ อันนี้ผมเดินมาแปลงของ คนอื่นเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับ ฝั่งนี้ เนี่ยครับแนวเขตของเรานะครับอยู่ฝั่ง ยูคานะฮะด้านใน นะครับ ตรงทาเดินตรงนี้นะครับเป็นแปลง อีกหนึ่งแปลงนะครับ ของแปลงข้างเคียงกัน ถ้าท่านเดินทางมาจากตัวเมืองสระแก้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับห่างจาก บขสนะครับขนส่งสระแก้วประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ แต่ก็ถ้าท่านเดินทางไปเที่ยวตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศนะครับ จากตรงนี้ไปประมาณหกสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และก็หากท่านเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร และก็หากเดินทางมาจากหาดบางแสนนะครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้น นะครับและก็หากเดินทางมาจากโซน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตร ทั้งสองแปลงเลยนะครับ พื้นที่ตำบลหนองบอนอำเภอ เมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดกาลนะครับไม่จนไม่เจ็บ มีแต่ความร่ำรวยทั้งสุขภาพและก็เงินทองนะครับเงินไหลนองทองไหลมาประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนกิจการของท่านอย่างล้นหลาม เฮงๆรวยๆครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ